สวัสดีค่ะ ให้อาหารแมง ให้อาหารจิ้งหรีดเช้านี้กัน บ่อนี้กำลังติดกั๊กเปอร์เซ็นต์กั๊กก็สูงละประมาณ 70% ได้แล้วค่ะ ทยอยติดแล้วก็กำลังทยอยกิน ถอดคราบอีกครั้งหนึ่งก็จะเริ่มติดปีกนะ ทีนี้ถ้าหากว่าน้องใหม่ที่กำลังเลี้ยงจิ้งหรีดอยู่ แล้วก็อยู่ในวัยกั๊กนะสิ่งที่น้านิดจะให้สังเกตตรงพื้นบ่อค่ะ หากว่ามีตัวตาย มันมีอยู่2แบบ ซึ่งจะให้สังเกตนะ ตายแบบแห้งๆ ตายแบบไม่มีกลิ่น ตัวเนี้ยแมลงไม่เป็นไรมากนะ เป็นการตายปกติ สามารถทำพันธุ์ได้ต่อ สามารถขยายพันธุ์ทำรุ่นถัดไปเลี้ยงรุ่นถัดไปได้ แต่หากว่าในบ่อเนี่ย ตรงพื้นบ่อตายเยอะ แล้วตายมีกลิ่นเหม็น ตายเปียก ตายแฉะๆ แนวโน้มเป็นโรคท้องน้ำนะคะ ซึ่งโรคท้องน้ำเกิดกับการเลี้ยงจิ้งหรีด แล้วก็จะแสดงอาการตอนที่อยู่ในวัยกักจะติดปีกนะหากว่าแมลงเป็นโรคท้องน้ำเพื่อนๆอย่าลองไข่ทำพันธุ์ เนื่องจากว่ามันจะติดไปอีกรุ่นหนึ่งนะติดกันไปเป็นรุ่นเป็นรุ่นเลย แล้วการตายมันจะเยอะขึ้นนะคะแต่ตอนเล็กอ่ะไม่แสดงอาการนะ จะกินอาหารดีมาก แสดงอาการอีกทีอ่ะตอนติดกักแล้วก็เริ่มติดปีกนะคะแบบนั้นมันจะทำให้เราเสี่ยงขาดทุน เนื่องจากเขาตายจำนวนเยอะมาก คือกินอาหารไปเต็มที่อ่ะ แต่มาตายโค้งสุดท้ายอะค่ะ มันจะสร้างความเสียหายต่อรอบการเลี้ยงนั้นๆ ฉะนั้นให้เฝ้าระวังนะ ใครที่อยู่ในช่วงที่แมลงติดกัก ให้สังเกตการตายให้ดี หากว่ามีข้อสงสัยก็พูดคุยสักถามกันได้นะคะ ที่เพจ Facebook น้านิดคนเลี้ยงแมง แล้วก็เบอร์โทรเป็น ID Line ได้ด้วยนะ ไปตามช่องทางที่เพื่อนๆสะดวกนะคะ เก็บภาพบรรยากาศหน่อยนึง เพิ่งให้อาหารค่ะ แมลงจะกินอาหารดีตอนเช้ากับตอนเย็นนะเนี่ยอากาศดี แล้วอาหารใหม่ เขาชอบเริงร่ากันใหญ่ ถ้าอาการแบบนี้แมลงปกตินะ แข็งแรงดี ถ้าแมลงป่วยจะซึมๆค่ะ ไม่ค่อยกินอาหาร จะไม่ค่อยเคลื่อนไหว นี่คืออาการปกติ แต่ถ้าอาการแบบนี้แล้วเกิดตอนกลางวันแล้วอากาศร้อนๆ นั่นคือบ่อกำลังเกิดแก๊สนะ เพื่อนๆจะต้องระบายอากาศออกให้ดี โอเค เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ